มาก
<laughs>
อันนี้นี่นี่ ส่งให้ดู
โอ้ ว้าว
เหรอ
เรื่องเรื่องน่าสนใจดีนะคะ
อืมขอบคุณที่เพื่อนแนะนำสิ่งที่ดีให้เรานะคะ
มัน LC ในบูติก ไง โอ้โหนี่กูโฆษณา
เฮ้ยคุณ
ให้ด้วย
กล้วย
เขาไม่ได้ซื้อโฆษณาเรา
เฮ้ยแต่มันเป็นเว็บถูกลิขสิทธิ์
โอ๊ย
ไอ้สัตว์อ๋อ L L L
เว็บถูกลิขสิทธิ์มีเพลงประจำเว็บเปล่า
กล้วยใจเย็น
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
กล้วย
คนที่ควรจะต้องแบบเลิกร้องเพลงประจำเว็บก็คือมึงค่ะ
มันทำให้เราจำแบรนด์ได้นะเว้ย
ลูกโป่งลูกโป่ง
ที่มึงก็คิดเพลงประจำรายการเราดิ
เออ
กล้วย
เพลงประจำรายการเหรอ แรปเป็นคำด่า อ๋ออีกแล้ว
คิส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 
เรียบร้อย
อาอิชิเตรุ
ถามว่าเหรอเนี่ย
เออ คิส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 คิ
ตอนไปหาแล้วครับผม
คุณเห็นหน้าปกไหม สีเหลืองๆอ่ะสี
เห็น
เออผมปัก
เหลือง
เห็น
หัวดำเป็นลุคครับ
ๆถ้าเป็น ถ้าเป็นผมนะก็ต้องปักหัวดำเป็นลุก
หัวดำลุก
ใช่ แต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้ว
เออ
แล้วอาจจะเป็นจริงๆ
โดนสลัด
ว่า
ก็ได้
แน่นอนว่า
ไม่น่ารอดแต่เรื่องซ้ายมือสุดอ่ะเอออันเนี้ย ชื่อเรื่องอันนั้นแหละฮันนี่ ชูก้า
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ชื่อเรื่อง
ทำไมชื่อเรื่องมันต้อง
ฮันนี่ ชูก้า
ฮันนี่
มึงพิมพ์แล้วแปะทิ้งไว้เถอะ
มันแบบ
กล้วย
นี่ไง
พูดตรงนะ
เนื้อเพลงของเพลงเรา
<laughs> แย่อ่ะ
ทำเหมือนชื่อการ์ตูนญี่ปุ่น ชื่อ ที่แบบแล้วก็
จะอยู่ได้กี่ EP เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็แห่ไปฉีดวัคซีนกัน ปวดแขน จะได้ปวดแขนไหมอ่ะ
กล้วย
จะได้ฉีดไหม
เออกลัวเขาฉีดน้ำเกลือแทนอ่ะ
จะได้ฉีดไหม โอ้ยไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
โอ้ยแข็งแรงเลยค่ะ <laughs> เออ
เพราะว่าฉีดน้ำเกลือ
หลังจากไปฉีด
อันฉีดพรุ่งนี้อลินวันศุกร์ใช่ไหม
วันศุกร์ ใช่
อันนี้โผล่นะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่น่าจะได้ปวดแขนหรอกดูอย่างคุณปานวาดยังไม่เป็นอะไร
เราหา เออคุณปายไม่เป็นไรเลย สุขภาพดีจัด
ไม่น่าจะแบบ
พี่ไข่ไง
ไม่น่าจะเป็นคนสุขภาพดีเออ
เออ
อีไข่ก็คือตุยเพราะว่าสุขภาพดี
เขาบอกว่าพวกออก ได้มันก็นิดนึง
ตอนนั้นแหละ
แอะ ส่งเสียงให้
<laughs> กูเกลียดอะไอแอลแม่งตอแหลอะ
ไอ้เหี้ยมีแต่เพื่อนล้อมหน้าล้อมหลัง
ไม่ใช่เมื่อกี้ฉันเห็นมันแซงมาจริงๆคนนึงอ่ะไม่รู้มันไปไหนละ
ได้มันก็นิดนึง
ตอนนั้นแหละ
ฉันเอง
เออทำไม
คุณจำเพื่อนไม่ได้เหรอ
เออจำเพื่อนไม่ได้แย่จัง
เรื่อง ไอ้เรื่องชื่อเรื่องที่อลินบอกมันคงไม่พีคหรอกมั้งเพราะว่าปกมันบอก position แล้วนะ
ใช่ เออ ถ้าพลิกขึ้นมาก็แยกย้ายละครับ
อยู่ไม่ได้สวายยุคดึกดำบรรพ์ขอกลับไปอ่านบนผนังถ้ำครับ
ชื่อเรื่องอ่ะที่กูบอกอ่ะมันก็คือเรื่อง
เรือ
ทัสกี้แดดดี้
อ๋อ
อ๋อกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยดูรูปแล้วดูไม่ออกเลยอ่ะ เอาไงดี
ไอ้เหี้ยล้น
เดี๋ยว
ลุ้นอะไรมึงกูบอกเลยว่าโดนแดกแน่นอน
เอ่ม ผมสีอะไรอ่ะ
คุณปักยังไงของคุณวะเนี่ย
นี่ อันนี้ไงทุกคนที่บอกว่า ผมดำลุคนั้นมึงมาดูรูปนี้
อย่าส่งมาอย่า
ไม่ใช่มันเป็นไปบ่ได้
ตลบหลัง
ก็เป็นฮักกี้ไงฮักกี้ป๊าป๊าแบบป๊า
ได้
เออได้ได้ได้
เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
มึง
ขนลุกไปหมดเลยอะมึงลองดิ
มึงไปอ่านนะไปอ่านไปอ่าน
ไม่มึงอ่าน
อลินอ่านยัง
ฉันก็กดข้ามเลยไม่ได้เหรอ
ยังยัง
มึงอ่านแล้วมึงมาสรุปให้ฟังหน่อย
มึงกูไม่เอาอ่ะกูคิดว่ากูไม่เสี่ยงดีกว่า
เออ
<laughs> การลงทุนมีความเสี่ยงมึงกูบอกเลยว่าถ้าเราแน่ใจแล้วอ่ะเราก็ไม่ควรจะไปเอาตัวก็ไปเสี่ยงถ้ามึงแน่ใจในความเชื่อมั่นของมึงอ่ะ มึงก็อ่าน เชื่อกู
แม่ใครก็ได้
มันอาจจะพลิกตอนหลัง
พลิก
พลิกตอนไหนวะ
โอ้ยหยุดพลิกหน้าไปมากกว่านี้ได้ไหม
ลูกโป่ง ยังจะมีพลิกอีกเหรอ
แบบพลิกมา
ฉันว่าหน้าปกมันก็บอกอยู่แล้วนะ
double tap
ทุกอันหน้าปกมันก็หลอกเราหมดแหละ
เออเหรอ <laughs> แหม
มันไม่ได้หลอกเราเว้ยมันหลอกอลินให้อลินมาหลอกเราที
<laughs> เฮ้ย น่าเกลียดว่ะ ไม่ได้หลอกนะ
หลอก
ฉันไม่ได้หลอกฉันแค่มาถามความเห็นว่าพวกคุณคิดว่ายังไงครับ
คุณหลอกเรา
ถามความเห็นเว้ยไม่ได้หลอกกัน เนี่ย ญี่ปุ่นมันจะเอาแบบมันฮวาเหรอ พอแล้วนะกูเหนื่อยกับการเดา position จากหน้าปก
ขอร้องล่ะ แต่แบบช่วงนี้เกาหลีมันมีแต่
จริง
เอออะไรวะ อีเหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยดูดผิด
อ๋อยิงคุณ PCY ไม่เข้า
เอ้ยสัตว์ โอ๊
ลูกโป่ง
ย เออทำไม PCY ถึงยิงไม่เข้าเลยอ่ะ เหนียวไปแล้วอีควาย
ไอ้เหี้ย
ดูรถมันดีว่ามัน
อะไรรถเข็นเนาะ
เข้าอีกผม
โอ้ยไม่เข้าค่ะ
<coughs> อ่านไป ทุกคนอ่านด้วยดิอย่าให้ผมไปเสี่ยงชีวิตคนเดียว
อุ้ย
กดเข้าแล้วกูกดเข้าแล้วอย่าโวยวาย
เมื่อกี้กดค้างอยู่หน้าแรกนะคะ
เขามีลูกไงเขาเลยเป็น daddy มึง
เออ
จริงไม่รอดไม่รอดอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปออกมา
ไม่ได้ ไม่ได้
อย่าเข้าไป
จริงเหรอแมวจริงเหรอ
ทุกคน มันเป็นกับดักอย่าเข้าไป โอ้ช่วยด้วย
อ๋อ
ผมไม่สามารถพูดได้ ขอน้ำมนต์มาล้างตาด้วยครับ
อีโม อีโม
ก็นั่นแหละไม่ต้องทำอะไร
เฮ้ยคุณ Mukiyun คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณ
นี่มันอะไรกันที่ผมย้ายมาอยู่ในโลกคู่ขนานเหรอ
มีเรื่องมา หรือว่า
ทำไมมันทำไมมันเป็นแบบนี้
เกิดเหตุการณ์ไม่ทราบครับ TVA จัดการ
เฮ้ย เขายังไม่เสียบเลย ต้องอ่านต่อไปอีก2-3 ตอน
ไม่
<laughs>
เสียง
คือ
เขายังไม่
ผมขอไม่เสียงครับ
อีมึงสรุปมาให้พวกกูเลยดีกว่า
กูสรุปว่ามึงอ่ะต้องไปต่อเว้ย
ไม่เอากูไม่เสี่ยง
มึงต้องเป็นคนไปเว้ย
ทุกคนไปเลยนะเรารู้ละ
ไม่งั้นมึงก็จะไม่รับรู้
บางอย่างอะเราก็ควรจะยอมแพ้เว้ยมึง
รสชาติชีวิต กูบอกแล้วใช่ไหมว่านักลงทุนอ่ะมันต้องยอมรับความ
รสชาติ
มีคน
เสี่ยง กูก็อุตส่าห์ถอนการลงทุนออกมาตั้งแต่แรกแล้วมึงก็ยังคะยั้นคะยอ
ยังจะหาชื่อเรื่อง
ก็ไม่มีคำว่าป๊าป๊ากิ๊บป๊าป๊าเป็นป๊าป๊าแล้วทำไม
ยังจะมาเถียงกู ยังจะมาเถียงกูอีก มึงนี่นะ น่าจะปล่อยให้มันยอมรับความตายคนเดียว
โถคุณอาริน
แอลไม่น่าไปเตือนมันเลยค่ะคนแบบนี้
โอ้โห
เอ้า
ผู้ร่วมอุดมการณ์ต้อง
โอ้ยพี่ก้าเนาะ
ตายลงครับ
<laughs>
อย่างน้อยเราก็ได้ลองเสี่ยงไง
ลองเจ็บแบบที่มีเคยเจ็บปะเหรอ
เราอะไร <laughs> กูโดนตลอด
เสีย
ก็มึงเป็นคนสรรหามึงก็ต้องเป็นคนลองดิวะ
<laughs> ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ กูบอกแล้วว่ากูไม่เสี่ยง
อาจจะคุ้มค่ากับการเสี่ยงก็ได้นะ
ไอ้ที่บอกว่ารอดแน่เนี่ยกูไม่เห็นรอดสักราย
ทำไมมันหลอกลวงเราขนาดนี้วะ
เรามันเป็นสาววายุคหินไง
โอ๊ยเหี้ยเอ้ยลื่นกล้วย
ไม่มีติ๊ก
ไปไม่ทันแล้วอ่ะ
ลาก่อนสำหรับวันนี
เพลง้เก่ามาก
ขอลาทีทั้งที่อะไร หาเรื่องอื่นแป๊บ
เอาแย่
โอ้โหแค่ตอนสองมันก็ไอ้นี่แล้วป่ะ
ยังไม่ไง
ที่พวกคนไปถึงตอนสองแล้วด้วยนะผมยังตอนหนึ่งอยู่เลย
เออ ใช่ ดูแต่รูป
อ๋อโอเคตอนสองกูก็ว่าก็น่าจะใช่แล้วแหละ
ใช่
<laughs>
ไอ้บ้าไม่มี
อ้าย
เฮ้ยชีวิตมันต้องมีความเสี่ยง
ยี่พวกสาววายยุคใหม่ ไอ้เหี้ยโมโห
สัตว์
มันไม่ค่อยมีสลับแบบนี้หรอก แต่อะไรที่เรามั่นใจมากๆมันก็ทำลายความมั่นใจไปเหมือนกันนะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความล้มเหลว ใน
เราต้องลองล้มเหลว
เรื่อง
<laughs> โอ้ย
บ้าง
เปิดบ่อยไปไหม
ล้มเหลวเออล้มเหลวบ่อยเกิน
ต่อไปนี้ผมจะไม่เชื่ออะไรที่อารินเอามาให้เดาแล้ว
ไม่เชื่ออะไรมึงเป็นคนเดาเอง
ด้วย คุณสีดำอ่ะ
ไม่ได้สีดำไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ยเอ้ย
กล้วยนะ ผมถูกชายฉกรรจ์ผมพูด
<laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยเขาเวลเท่าไหร่เนี่ย
ลูกโป่ง
กล้วย
รังแก รังแกเด็กว่ะ
ปากดีเลยเราเนี่ย
โอ้ย
ขอผมด้วยอย่าเพิ่งเข้า โอ้ย
ค่ะ
ลูกโป่ง
รอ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 
อ่าอ่าอ่า
อยู่ไหนกันแล้ว
อารินมาแล้วสกีฬาอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยไปจะช้า อยู่ไหนมายัง
กำลังมามาแล้วมาแล้วเข้าเลย
อีอารินไหน
อลินแม่งมาจากไหนไม่รู้
<laughs>
อารินป่าดอะไอ้เหี้ย
แน่นอนที่สุด แค้นนี้ต้องชำระ ต้องรำชะ เขาหล่อจัง
ถ้าเขาหล่อเราชมไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้
ด้วยอำนาจของคุณภาษี
รัตนใจ
ทำให้ไฟเสียเว้ยกูบอกเลย
ไปเสีย โอ้ยแรงมาก
แย่อ่า เดี๋ยวกูก็สั่งกราบซะหรอก กล้วย
ครับโดนแล้วครับ
ยอดเยี่ยมครับ
กล้วยหอย
โอ้ยอลินโอ้ย อีบับเบิ้ลกัม
ยอดเยี่ยมฮะ
<laughs>
<laughs> เป็นกรรมเป็นเวรของมึงแล้วแหละนะ
โอ้ย
กล้วยไข่ อ่านว่าอะไรวะกล้วยไข่
กล้วยไข่
มันต้อง
<laughs> ไม่รู้
<laughs> กูยังสะกดไม่ถูก
โอ้ยมันมีระเบิดมันมีระเบิดมันมีระเบิด
อืม
มัวแต่สะกดชื่อทีมตรงข้าม
เออผ่านวรรณยุกต์อยู่เออ ทำไมต้องตั้งชื่อให้ยากด้วยอ่ะ
ก็กล้วยไข่ไงทำไมอ่ะ กล้วยไข่
ไม่ใช่ไม้เ
ไม่ใช
ไม่ใช่เหรอ
อก
่
เอาไม้อะไรวะเนี่ย
หมายเลข7 จ้ะ
เออกล้วยไข่
กล้วยไข่
ไม่ เห็นไหม
เอ้ยไม่มีอะไรยิงไม่มีอะไรยิง
มัว มัวแต่ขำกล้วย
โอ้ยอีเหี้ยแล้วระเบิดอีกกล้วยหอย
<laughs>
<laughs>
โอ๊ย
โอ้ยอ่ะ
โหมันมีกลยุทธ์ในการตั้งชื่อให้เรางงว่ะ
เออ ไม่ คนปกติเขาไม่อ่านชื่อทีมน้องข้ามเล่นหรือเปล่า
เออ
ทำไมถึงเอ็กโคถึง
ทำไมถึงเอ็กโคถึง
ใหญ่ขนาดนี้
ห้องหนาใครเปิดลำโพงบ้างอ่ะ
ใหญ่ขนาดนี้
เป็นระบบใหม่ของการอัดเสียงเหรอ
เป็นระบบใหม่ของการอัดเสียงเหรอ
มันซ้อนเปล่ามึงอัดจอพร้อม
<laughs>
คนพวกนี้ถ้าไปดูฮันนิบาลเลกเตอร์คือไม่ เลยเหรอวะ
ทำไมเรื่องอะไร
ฮะ ฮันนิบาลเลกเตอร์ไง
เรื่องอะไร ไม่หมายถึงว่า
แบบไอคน เชนซอแมนอะ
อ๋อ
สมมติไปดูฮันนิบาลเลกเตอร์แบบแดกสมองคนทั้งที่ยังนั่งอยู่แบบเป็นๆอย่างนี้ทำไงคุยกับคนที่ตัวเองกินสมองด้วย
คือ ไม่คือเอาจริงแล้วว่าก่อนที่เราจะดูการ์ตูนหรือดู
สนุกสนาน
อืม
หนังเรื่องอะไรเราก็ต้องอ่านเรื่องย่อก่อนเปล่าวะ ดู
นั่นดิ
ดูเรื่องย่อก่อนหรือเปล่า
คืออยู่ดีๆคุณจะพุ่งไปโดยที่แบบไอ้เหี้ยการ์ตูนทุกเรื่องจะต้องโลกสวยมันก็ไม่ใช่ปะวะ
เฮ้ยทำไมมันแบบรุนแรงขนาดนี้
หนีไปนะเรามีตัวไอ้นี่
ดูไปหนึ่งตอนรับไม่ได้รุนแรงมากอย่างนี้เหรอแบบมึงอ่านเรื่องย่อเขาก่อนไหม
อืม
ว่าแบบ จะเป็นยังไงแบบมึงจะไปดูหนังสักเรื่องเนี่ยมึงไม่ดู teaser มึงไม่ดู trailer อะไรเลยเหรอ
เขากูสายเขียนบอกแล้วก็ไม่ใช่ความผิดเขาแล้วว่ามึงรับผิดชอบตัวเองบ้าง
นั่นสิ
เออ คือเข้าใจว่าคนเขียนงานอะมันก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ว่าอะไรก็โยนให้เป็นความผิดของแบบ ผู้ผลิต get ไหมคือมันก็ต้องแบบ
ใช่ <laughs> โอ้ย
win-win อะ
น่ารักวินวินอะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ผม สำหรับคนนี้ผมต้องรีบ
ผมขอลาออกจาก
<laughs>
ตำแหน่งนี้เพื่อแสดงความรับผิดชอบ
กล้วย
<laughs> aggressive อ่ะ
ไอ้พวกหมาม้า
อยู่ไม่ได้ คนพวกนี้
กล้วยบนสะพาน
มันไม่จริงจัง มันไม่จริงใจมันจริงโจ
เนี่ยแค่มึงจิงโจ้ก็ไม่ได้ละไอ้สัตว์
้
ผมเคยไปอ่านบทความของแบบ
โอ้ย
มันไม่ต้องความจิง
โหแต่พูด
จิงโจ
โจ้
ไปแล้วมันก็
้
รุนแรงอยู่เหมือนกันนะแต่เขาพูดแบบประมาณว่ามันไม่ใช่ความผิดของคนเขียนหรือไม่ใช่ความผิดของผู้ผลิตอะแต่มันคือความผิดเขาเรียกอะไรมันคือความรับผิดชอบร่วมกันใช้คำนี้ไม่ใช่ความผิดแต่คือความรับผิดชอบร่วมกันเช่นผู้ผลิตก็ผลิตงานออกมาเขาก็ต้องบอกว่างานของเขามันเป็นแบบไหน1
อืมอืม
2 3 4ไม่ใช่อยู่ดีๆโยนโพ่งออกมาฆ่าคนตายกลางทีวีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงแต่แบบคุณก็แบบมี
อืม อืม
rate ให้อย่างงี้ใช่ไหมหน้าที่ของผู้เสพก็คือมึงรับรู้
อืม
rate นั้นแล้วถ้ามึงไม่ดูก็คือแค่ไม่ดูจบอะไรอย่างเงี้ยคนมีสาระอยู่แล้วสาระเลว
ว้าวคุณมีสาระว่ะ ว่ะ อ๋อ
<laughs> เอ้ยแย่งอ่ะโอ้ยตัดมุก
เซ็งเลย
ไม่ได้ผมด่าตัวเองก่อนเดี๋ยวคนอื่นด่าผม
ว่ะ
จริงอาม่าอายุเยอะกว่าพวกเราอ่ะใครจะ
ใครจะกล้าด่าคุณแอลมิน
เออจริง
ไปกล้าด่า
โอ้โหเสียงอ่อนๆมาแบบเนี้ย อือหืออือหือ
เออ เราก็มี
เอาอายุมาข่มกันเหรอ
สัมมา
<laughs> เออใครจะไปกล้าด่าคนที่อายุมากกว่า20
เราเอาอายุมาข่มกันเหรอ
ปีฮะ
<laughs> อุบาทอ่ะ